สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแล โป๊ยเซียนกันนะคะที่บ้านค่ะ จะเห็นว่านี่นะคะ เราปลูกไว้ตอนนี้แดดกำลังออกเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ โดนแดดตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเลยค่ะโป๊ยเซียนเราก็อยู่อย่างนี้นะคะ จะเห็นว่านี่สวยสู้แดดนะคะ แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะ ว่าโป๊ยเซียนเนี่ยเวลาเนี่ย เอาออกนะคะ ถ้าเราเจอพวกดอกเหี่ยว ดอกหลุดร่วง ดอก เขาร่วงแล้วเหี่ยวแล้วแบบนี้หรือว่าใบที่ เหลืองๆนะคะ ก็เอาออกค่ะ นี่ดูต้นนี้ดูดอกนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยงามมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเห็น ดินนะคะเนี่ยค่ะ ดินเขา ยุบนะคะเดี๋ยวก็จะเอาดินมาเติมค่ะ นี่ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการปลูกโป๊ยเซียน ดินที่เราเติมนะคะ ก็เป็น ดินนะคะ ดิน ใบก้ามปูนะคะ ก็ที่เราหมักไว้อะดินใบก้ามปูค่ะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะใส่ลงไป อันนี้เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นดินใบก้ามปู เนี่ย เพราะว่าดินใบก้ามปูที่ตอนที่เราปลูกครั้งแรกเนี่ย มันก็จะแบบว่าโปร่งๆนะคะ แต่พอนานไปดินก็จะยุบลงแบบนี้นะคะ เพราะว่า เศษ ใบก้ามปู เศษวัสดุต่างๆนะคะ มันย่อยสลายมันยุบตัวลงนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าดินยุบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการดีนะคะ ก็คือเหมือนว่า จุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะคะเนี่ยค่ะ ยุบเยอะเลยค่ะต้นนี้ก็ยุบนะคะนี่ เราก็จะใส่ นะคะ ใส่ลงไป โป๊ยเซียนนะคะ ชอบดินที่ร่วนๆนะคะ ก็ดินใบก้ามปูนี่แหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแสงแดดน้ำที่รดนะคะ อันนี้นี่ค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ ไม่ได้วางกระดินค่ะ อย่าวางกระดินนะคะ ถ้าวางกระดินเนี่ยอาจจะเน่าได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะโดนแดดกันทั้งวัน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับวิธีนะคะ อีกเทคนิคนึงในการเลี้ยงดูโป๊ยเซียนที่บ้านดาวค่ะ อะไรล่ะ